แค่วันเสาร์ก็มันแล้วครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP สนามมิซาโน่ครับประเทศอิตาลีที่มีเหตุการณ์ให้แฟนๆ2ล้อชาวไทยครับได้ลุ้นกันตลอดไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ครับเรียกว่าลุ้นกันตั้งแต่รอบ qualify ยันรอบ sprint race กันเลยทีเดียวครับคลิปนี้ผมมีภาพบรรยากาศการ qualify ในรุ่น Moto2 ของเจ้าก้องและการแข่งขัน sprint race ในรุ่น MotoGP มาฝากเพื่อนๆกันครับ ก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผมสวัสดีครับอยู่กับผม94 Gaming เรามาเริ่มกันที่การแข่งขันในรอบ qualify one หรือรอบ Q1 กันก่อนเลยครับสำหรับรุ่น Moto2 เรียกว่าสนามนี้นี่ลุ้นกันเหนื่อยจริงๆครับสำหรับแฟนๆของเจ้าก้องสมเกียรติจันทราครับที่ร่วงลงมาอยู่ในรอบ Q1 เลยครับในสนามนี้ ซึ่งสนามนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าไม่รู้ทีมเอเดมิสึครับเขามีแผนอะไรของเขานะที่ส่งเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราครับให้ไปวิ่งแบบ run เดียวยาวๆในขณะที่ teammate อย่างมาริโออาจี้ครับกลับใช้แผนเหมือนกับทีมอื่นๆครับที่เข้า pit กันในช่วงประมาณ7นาที8นาทีครับในรอบ qualify ซึ่งตรงนี้ครับในความคิดของผมนะครับผมมองว่าทางทีมงานครับเขาอาจจะให้เจ้าก้องครับลองขี่แบบ run เดียวเหมือนกับในตอน main race ครับที่เจ้าก้องสามารถขี่แบบยาวๆได้ดีครับที่แบบยิ่งขี่ยิ่งเวลาดีอะไรประมาณนั้นครับอันนี้เดานะครับแต่จริงๆแล้วครับผมกลับมองว่าการวิ่ง run เดียวยาวๆครับยังไงก็สู้การวิ่ง2 run ด้วยยางใหม่ไม่ได้จริงๆครับเพราะยังไงครับการเข้า pit เพื่อไปรับฟังข้อมูลและปรับแต่งช่วงล่างหรือเปลี่ยนยางครับยังไงก็น่าจะมีผลบวกมากกว่าอยู่แล้วครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็ต้องยอมรับแหละครับว่าวันนี้แผนที่เจ้ากล้องใช้ครับมันไม่ได้ผลจริงๆครับ โดยในช่วงแรกของรันที่1ครับเจ้ากล้องของเราครับก็มีพลาดไปบ้างครับด้วยการเหยียบ track limit ครับจนทำให้ต้องยกเลิกเวลาไปในรอบนั้นไปครับซึ่งคล้ายๆกับกาเซียเลยครับที่สนามนี้นี่พี่แกนี่ขี่เกิน track limit ไปบ่อยมากครับในรอบ qualify ครับเดี๋ยวก็เกินเดี๋ยวก็เกินครับไม่ได้เวลาไปเลยครับสำหรับกาเซียครับไม่รู้แกงอแงที่ไม่ได้ขึ้น MotoGP หรือเปล่าครับเลยขี่ไม่ได้ในช่วง2สนามที่ผ่านมาครับ ซึ่งจากช่วงต้นการ qualify ครับเจ้ากล้องของเราครับก็อยู่ในอันดับที่10ครับและสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่4ได้ครับใน run แรกนะครับผม ก่อนที่นักแข่งคนอื่นๆครับจะเริ่มเข้า pit กันไปครับเพื่อเข้าไปรับฟังข้อมูลหรือเปลี่ยนยางครับเตรียมพร้อมจะออกมากดเวลาใน run ที่2แล้วครับ ซึ่งตลอดในช่วงเวลาที่เจ้ากล้องของเรายังคงวิ่งอยู่ครับก็ไม่สามารถทำเวลาที่ดีขึ้นได้เลยครับต่างจากนักแข่งที่เข้า pit และออกมาวิ่งกันใน run ที่2ครับที่สามารถทำอันดับของตัวเองครับขึ้นมาได้ครับตรงนี้นี่แหละครับอันดับของเจ้ากล้องครับร่วงลงไปทีละอันดับอันดับเลยล่ะครับ จะมีแค่ช่วง 2 นาทีสุดท้ายนี่แหละครับที่เจ้ากล้องของเราครับสามารถกดเวลาได้อีกครั้งหนึ่งครับที่กดเวลาจากอันดับที่ 10 ครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 6 ได้ครับแต่ก็นั่นแหละครับมันไม่พอจริงๆครับที่จะเข้าไปสู่ในรอบ Q2 ครับโดยหลังจากหมดเวลาในรอบ qualify ในรอบ Q1 ครับเจ้ากล้องของเราก็ทำเวลาจบในอันดับที่ 8 ครับส่งผลให้ต้องออกตัวในอันดับที่ 22 เลยครับในสนามนี้ครับก็คงต้องรอลุ้นเจ้ากล้องแหละครับในรอบ main race ให้สามารถทำอันดับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่มีแต้มให้ได้ครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยครับสำหรับสนามนี้ที่เวลาต่อรอบของนักแข่งแต่ละคนครับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากครับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเจ้ากล้องของเราครับจะสามารถทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับและจะสามารถทำการแข่งขันจบในอันดับที่เท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาคุยกันเล่นๆดูครับ มาต่อกันที่การแข่งขัน sprint race ในรุ่น MotoGP กันบ้างครับที่สนามนี้ครับนักแข่งอิตาลีมากันเกือบครบเลยครับในอันดับออกตัวแถวหน้าซึ่งในอันดับออกตัวอันดับที่1ครับก็เป็นฟรานเชสโกบัญญาญาครับอันดับที่2ก็ฟรังโกโมเบเดลี่ครับอันดับที่3เป็นมาโคเบซิกกี้ครับซึ่งเป็นนักแข่งอิตาลีทั้ง3คนเลยครับในการออกสตาร์ทจากแถวหน้า แต่พอเริ่มการแข่งขันเท่านั้นแหละครับกลับกลายเป็นคอเก้มาตินเลยครับที่สามารถออกตัวได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับพุ่งขึ้นมาจากอันดับที่4ขึ้นมาคว้า holeshot ได้เลยครับในโค้งแรก ซึ่งหลังจากผ่านไปไม่กี่โค้งครับอันดับที่1เป็นของคอเก้มาตินครับอันดับที่2ฟรานเชสโกบัญญาญาอันดับที่3ฟรังโกโมเบเดลี่ครับส่วนมาร์ค มาร์เกซครับที่ออกสตาร์ทจากอันดับที่9ครับก็อยู่ในอันดับที่8ครับผมในช่วงแรกของการแข่งขันและมาโคเบซิกกี้ครับที่แกออกตัวได้ไม่ดีเลยครับอันดับร่วงลงไปจากอันดับที่3ครับก็หลุดลงไปอยู่ในอันดับที่8เลยครับสงสัยแกจะตื่นเต้นไปหน่อยครับสำหรับการออกตัวครับ ช่วงแรกนี่เรียกว่าเป็นช่วงที่จัดขบวนเลยครับยังไม่ค่อยมีการแซงกันมากสักเท่าไหร่ครับ ตำแหน่งเปิดหัวเทกระจาดสนามนี้ก็ตกเป็นของฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอเลยครับที่ล้มลงไปในรอบที่2ครับเสียดายลายหมวก home race ของแกจริงๆครับอุตส่าห์ทำลายหมวกมาซะแบบแสบตาจริงๆครับสนามนี้ หลังจากที่มาตินขึ้นนำครับเขาก็เริ่มหนีบัญญาย่าออกไปแล้วครับในช่วงแรกถึงแม้เวลาต่อรอบในบางรอบครับบัญญาย่าอาจจะเร็วกว่ามาตินครับแต่บัญญาย่าก็ไม่สามารถเข้าใกล้มาตินได้เลยครับ ในขณะที่มาร์ค มาร์เกซครับช่วงนี้ก็สามารถแซงมาโคเบซิกี้ได้แล้วครับสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่8แล้วครับในตอนนี้ ในรอบที่ 4 ครับรอบนี้ดูเหมือนบัญญาย่าจะสามารถเข้าใกล้มาตินได้ครับเวลาห่างกันเพียงแค่ 0.1 วินาทีครับแต่ก็นั่นแหละครับสนามนี้มาตินครับแกแข็งแกร่งจริงๆครับไม่ว่าบัญญาย่าจะตามเท่าไหร่ครับแต่ก็ไม่สามารถจะแซงมาตินได้จริงๆครับสมกับเป็นแชมป์เก่าสนามมิซาโน่จริงๆครับสำหรับคอเก้มาติน ในรอบที่ 5 ครับก็พอจะมีอะไรให้เราดูกันบ้างครับด้วยการไล่บี้กันของเปโดคอสตาและแบดบินเดอร์ครับที่พอได้ถูๆไถๆกันไปบ้างครับในช่วงนี้ก็เป็นเปโดคอสตาแหละครับที่สามารถแซงแบดบินเดอร์ไปได้ครับ ต่อมาในรอบที่ 9 ครับมาร์ค มาร์เกซก็เริ่มที่จะกดดันทางด้านของแบรดบินเดอร์แล้วครับเรียกว่าจี้มาชิดกันเลยทีเดียวครับในช่วงนั้นและไม่นานครับแบรดบินเดอร์ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานความเขี้ยวของมาร์ค มาร์เกซได้ด้วยการที่แบรดบินเดอร์ครับพยายามที่จะเบรกลึกครับแต่ก็พลาดไปครับรถไม่ไหวจริงๆครับจนต้องบานออกไปครับทำให้มาร์ค มาร์เกซครับแซงขึ้นไปได้ครับตอนนี้พี่มาร์คของเราก็อยู่ในอันดับที่ 7 แล้วครับ และแน่นอนครับในเมื่อรอบการแข่งขันมันยังไม่หมดครับมีเหรอครับที่พี่มาร์ค มาร์เกซจะยอมทีนี้พี่มาร์ค มาร์เกซก็เริ่มที่จะเปิดฉากไล่เปโดคอสตาที่อยู่ด้านหน้าเขาแล้วล่ะครับบวกกับในคู่อันดับที่ 3 ครับที่ตอนนี้ครับอีเนียบาสเตนินี่ครับก็เริ่มที่จะไล่ฟรังโกโมเบลลี่เข้ามาใกล้เช่นกันครับเรียกว่าไล่กันแบบมันจริงๆครับฟรังโก้ก็ไม่ยอมครับอีเนียบาสเตนินี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับซึ่งในรอบสุดท้ายนี่แหละครับที่เป็นทางด้านของบาสเตนินี่ครับที่พยายามที่จะแซงโมบิเดลี่ครับและก็สามารถมีจังหวะแซงได้เหมือนกันครับแต่ก็ลึกเกินไปครับทำให้ฟังโก้ครับแซงกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิมครับ เรียกว่าเริ่มที่จะคุ้นชินกับตัวรถจริงๆแล้วครับสำหรับฟังโก้โมบิเดลี่ และที่ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปอีกคนนึงก็คงจะเป็นมาร์ค มาร์เกซแหละครับที่ในรอบสุดท้ายครับสามารถแซงเปโดคอสตาได้สำเร็จครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 แล้วครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซแกนี่เขี้ยวจริงๆครับไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปแม้แต่รอบเดียวจริงๆครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซ และก็นั่นแหละครับผลการแข่งขันครับก็จบลงไปด้วยการคว้าชัยในอิตาลีของคอเก้มาตินครับที่สามารถทำผลงานได้ดีตั้งแต่การออกตัวเลยทีเดียวครับส่วนอันดับที่ 2 ก็ตกเป็นเจ้าบ้านอย่างฟราเชสโกบัญญาญาครับที่หลังจากจบการแข่งขัน sprint race คะแนนของมาตินก็นำห่างไปเป็น 26 แต้มแล้วครับในขณะนี้ต้องบอกว่าเริ่มลำบากมากขึ้นแล้วครับสำหรับแชมป์2สมัยล่าสุดอย่างบัญญาญาส่วนอันดับที่ 3 ครับนี่ต้องขอปรบมืองามๆจริงๆครับสำหรับการ comeback ขึ้นมาอยู่บนโพเดียมอีกครั้งหนึ่งครับถึงแม้ว่านี่คือการแข่งขัน sprint race ครับแต่ผลงานของฟังโก้โมเบเดลี่ในวันนี้ก็แสดงให้เราเห็นแล้วครับว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนักแข่งที่มีฝีมือไม่แพ้ใครเช่นกันครับกว่าจะปรับตัวเข้ากับรถ ducati ได้ก็เล่นเอาค่อนฤดูกาลแล้วเหมือนกันครับสำหรับนายพลแฟรงค์ของเราครับ อันดับที่ 4 ครับก็เป็นของอีเนียบาสติเนนี่ครับที่พยายามจะแซงฟังโก้แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จจริงๆครับ ส่วนอันดับที่ 5 ก็เป็นของมาร์ค มาร์เกซครับที่ออกสตาร์ทจากอันดับที่ 9 และสามารถจบในอันดับที่ 5 ได้ คงต้องมาลุ้นกันในรอบ full race ครับว่าเมื่อรอบการแข่งขันมากขึ้น มีเวลามากขึ้นครับมาร์ค มาร์เกซจะสามารถแผลงฤทธิ์ได้มากขนาดไหนครับส่วน Moto2 ครับแฟนๆชาวไทยก็คงต้องเชียร์กันเยอะหน่อยครับสำหรับสนามนี้เมื่อเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราครับจะออกสตาร์ทจากอันดับที่ 22 กันเลยทีเดียวครับยังไงก็คงต้องเชียร์ให้เจ้าก้องครับผมไล่ทำอันดับขึ้นมาเหมือนกับสนามที่ผ่านๆมานะครับถึงแม้ว่าสนามนี้ครับจะออกตัวจากอันดับที่ไกลจากหัวแถวมากเหลือเกินครับแต่ก็นะเราคนไทยครับไม่เชียร์คนไทยเราจะเชียร์ใครครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าการแข่งขันไหนใครจะจบอันดับไหนกันบ้างครับลองทายกันมาเล่นๆกันดูครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ครับที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผมกดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ